สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพของอาจารย์นันท์ครับวันนี้จะพาพี่น้องมาชมพุทธศิลป์ของ พระสมเด็จจิตรลดานะครับพิมพ์เล็กนะครับ ขั้นแรกเทียบให้ชมก่อนว่าพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นั้นต่างกันขนาดไหนเห็นไหมครับ นี่คือพิมพ์เล็กด้านซ้ายมือด้านขวามืออาจารย์นันท์นี่ก็คือพิมพ์ใหญ่นะครับ จากการพิจารณาเบื้องต้นน่าจะเป็นสมเด็จจิตรลดาที่สร้างปีพ.ศ. 2510 นะครับ วันนี้เรามาโฟกัสที่พุทธศิลป์พิมพ์เล็กกันก่อนนะครับ นี่ครับพิมพ์เล็กเล็กจริงๆนะครับเล็กจิ๋วแต่ว่า หายากกว่าพิมพ์ใหญ่หลายเท่านักนะครับพี่น้องหายากกว่านะครับ ลักษณะพุทธศิลป์นั้นก็จะมีความเล็กลงมาแล้วก็ลักษณะที่แตกต่างก็คือฐานบัว นะครับลักษณะฐานบัวนะครับ จะเป็นรูปทรงที่สอบเข้าหากันนะครับเม็ดบัวมีเหมือนกัน องค์พระก็จะดูล่ำสันกว่านะครับล่ำสันกว่า การวางแขนการ ลักษณะของหูลักษณะแตกต่างนะครับ แต่ว่าด้านข้างนะครับด้านข้างก็มีการเจียแต่งเหมือนกันนะครับมีการเจียแต่งนะครับ ด้านหลังนะครับก็ ท่านพระทานเสร็จแล้วเราก็ต้องไปคนที่ได้รับก็ส่วนใหญ่ก็จะไปปิดทองอย่างนี้นะครับ แต่เอกลักษณ์ขององค์นี้ที่เราเห็นนะครับที่เป็นจุดพิจารณาที่สำคัญอีกอันนึงก็คือลักษณะฟองอากาศ ลักษณะฟองอากาศที่ปรากฏขึ้นในเรซินตรงนี้เป็นจุดพิจารณาที่สำคัญอีกเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อกันว่า เนื้อหาของท่านเป็นอย่างไรนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนี่ฮะเห็นไหมครับ เนื้อในนั้นจะต้องมีความซึ้งความหนึบความนุ่มนะครับ แต่พื้นนั้นจะมีลักษณะของผิวส้มหรือผิวมะกรูด ผิวส้มมากกว่านะครับ แต่ต้องมีความเรียบตึงนะครับ มีลักษณะเส้นใยเล็กๆคล้ายๆใยของผ้าหรือฝ้ายนั่นเต็มไปหมดเลย องค์นี้มีเม็ดผดขึ้นนะครับ มีเม็ดผดขึ้น การมีเม็ดบดผดขึ้นนั้นก็จะเป็นจุดแยกแยะของพระ ปี 2510 กับ 2511 นะครับ 2510 ก็เริ่มมีเม็ดผดขึ้นแต่ไม่มากแต่ 2511 นั้นจะมีเม็ดผดขึ้นมากเลย ด้านข้างจะมีการเจียนะครับเจียนะครับด้วยหินเจีย แล้วก็ มีการลบมุมข้างๆด้วยเห็นไหมครับมีการลบมุมข้างๆด้วย นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดที่อาจารย์นันเรียนไปก็คือนี่ครับ ลักษณะของฟองอากาศที่ปรากฏนะฮะออกมาจากเรซินที่ ผสมกับมวลสารนะครับก็จะเกิดฟองอากาศนะครับจะเกิดมากเลยปี 2510 นะฮะปี 2511 ประปรายนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นจุดแยกแยะจุดหนึ่งนะครับในใช้ในการพิจารณา นะครับ เห็นไหมครับเนื้อหามวลสารนั้นซึ้งมีมวลสารข้างในนะครับ สวยงามมากๆนะครับองค์นี้คือพิมพ์เล็กนะครับหายากมูลค่าสูงอย่างยิ่งพี่น้องที่รักครับ นี่ฮะสวยงามจริงๆครับ สมเด็จจิตรลดา